ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปาล์มไบค์ไซเคิล Channel ครับ วันนี้เราจะมาส่งผลงานรถจักรยานที่ไม่ได้ให้งบมา แต่ว่าพูดอะไรก็โอเคครับ เอาครับอะไรเงี้ยครับ ก็จบไปคันนี้ก็เกือบแสนนะนะครับก้าวไปปลายก้าวไปปลายว่าหน้าตาคุณจะได้อะไรไปบ้าง ร้านจักรยานเนี่ยผมก็จะอยู่ข้างๆ ผมจะอยู่อีกสำนักหนึ่งจะเป็นสำนักโช้คที่อยู่ใกล้ๆกัน น้องก็บอกว่ามีคนอยากเข้ามาคุยด้วยครับปรึกษาเรื่องจักรยานว่าจะซื้ออะไรดีนะครับผมแล้วผมก็อยู่พอดีก็เลยไปคุยกัน อย่างแรกเนี่ยเขามาดูเป็นเสือหมอบ แล้วก็เขาก็ถามว่าจะปั่นอะไรดีทำยังไงดีไปปั่นที่ไหนอะไรอย่างไร เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้อยู่เชียงใหม่ แต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่เชียงใหม่ละผมก็เลยบอกว่าโอเคไป จะปั่นแบบไหนครับเขาก็บอกเขาไม่รู้ แต่เขาก็มาดูเสือหมอบไว้นะครับเขาก็ดูเสือหมอบไว้ราคา สี่ห้าหมื่นบาท ผมก็ถามเขาว่าแล้วพี่จะไปปั่นแบบไหน เขาก็บอกว่าเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันอ่ะต่างคนต่างไม่รู้ แล้วเขาก็บอกว่า งั้นจะแนะนำเป็นยังไงดี ผมก็บอกว่าถ้าเป็นเสือภูเขานะ เป็นจักรยานครั้งแรกนะ มันสามารถปั่นเล่นได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตามหมู่บ้านนะครับ เข้าไปเซเว่นไปซื้อของออกกำลังกายปั่นซีเรียสเข้าป่าไปไหนก็ได้ ถ้าเป็นเสือภูเขาเนี่ยสำหรับคันแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็ง่ายๆนะครับ ถ้าปั่นเสือหมอบอ่ะเต็มยศนิดนึงต้องมีเสื้อต้องมีกางเกงนะครับผมกางเกงเนี่ยนะก็เป็นกับ กางเกงแบบรัดรูปให้มัน aero เข้ามาเป็นกางเกงจักรยานต่างๆ แล้วก็พี่กล้าใส่กางเกงแบบนี้หรือเปล่า แบบออกไปไหนแล้วก็ใส่แต่กางเกงของจักรยานเงี้ยเขาบอกเขายังไม่กล้า เต็มที่เขาไปปั่นถึงจะเป็นเสือหมอบก็ตาม เขาก็จะใส่แบบเสื้อยืด นะครับเสื้อยืดกางเกงขาสั้น แล้วก็ข้างในอาจจะเป็นแบบกางเกงของจักรยานก็ได้นะครับแต่ผมผมก็เลยบอกว่างั้นพี่น่าจะเหมาะกับเสือภูเขามากกว่า แล้วสุดท้ายเขาก็บอกว่า ผมไม่มีเพื่อนปั่น พี่ปาล์มปั่นแบบไหนผมบอกว่าช่วงนี้ก็ถ้าปั่นเล่นๆชิวๆก็จะปั่นเสือภูเขาครับงั้นก็จัดไปงั้นก็เอาเสือภูเขาก็ได้ครับ ก็จบกันไปนะครับผมสำหรับว่าโอเคเสือภูเขาก็ได้เอาก็เชื่อตามนะครับก็ผมก็จะไปปั่นกับเขาเพราะผมก็หาเวลาออกกำลังกายอยู่นะครับทำแต่งานอย่างเดียวช่วงนี้ก็ผมก็มีเสือภูเขาอยู่แล้ว บี เอ็ม ซี ที่คุณเห็นนะก็มาเลือกรถกันหลังจากเลือกรถกันเขาก็ถูกใจสีนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว Camp Pro เอส แอล Series ที่มาพร้อมกับ เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ เกือบเต็มโซ่สเตอร์อะไรไม่ได้เขาก็เลยบอกว่า เขามีความฝังใจว่ายังไงมันต้องใช้ เอ็กซ์ ที ไงเมื่อก่อนเขาเคยใช้ตอนที่สมัยเป็นแบบยี่สิบหกหรือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับเมื่อก่อนเขาเคยใช้ เอ็กซ์ ที ยังไงก็ขอเป็น เอ็กซ์ ที ได้ครับจัดไปผมก็ turn เอส แอล เอ็กซ์ ออกแล้วก็มาใส่ เอ็กซ์ ที สองคูณสิบสอง เต็มกรุ๊ปครับนี่คือสองคูณสิบสอง นะครับก็ตัว จาน่าตัวนี้นะครับผมก็จะได้ สามสิบหก ยี่สิบหก ไปได้ทุกที่ละ อันนี้คือ cross country แบบไปได้ทุกที่เลย ตัวเฟรม Camp Pro SL เนี่ยจะมากับตัว Side Swing นะครับ เพราะฉะนั้นตัว Shifter ตัวนี้ก็จะเร็วมากเสถียรมากสำหรับการเป็น Side Swing ของรุ่นใหม่นะครับ ถ้าเป็นแบบดึงมาจากข้างบนหรือดึงมาจากข้างล่างอยู่อันนั้นจะเป็นยุคเก่า Side Swing เนี่ยใหม่สุดเสถียรสุดนะครับ ต่อมาก็คือเขาก็จะใช้คาสเซ็ตเดิมก่อนใช้กับล้อรุ่นเก่า แล้วเขาก็บอกว่ายังแต่งอะไรได้บ้างอ่าโอเค พี่อยากแต่งนะครับผมได้อยากเพิ่ม performance จัดไปเบรกของ เอ็กซ์ ที ครับ ตอนนี้ก็ใส่เบรก เอ็กซ์ ที ลงไปอีก เขาบอกว่าพี่ครับชีวิตเนี่ยเพื่อความปลอดภัยนะ ต้องใช้ เอ็กซ์ ที ครับ หรือว่าใช้ที่มันดีกว่าเดิมนะครับผมก็เลยอัพไปกลายเป็นใช้เบรกของ เอ็กซ์ ที ต่อมานะครับผมตั้งอีกอ่ะโอเค จัดไปใช้ Fox ครับ <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ก็ท็อปสุดนะครับผมอ่าเป็นตัว Fox สามสิบสอง Kashima ท็อปสุดเพราะว่าจะเป็นตัว Kashima Code ตรงนี้ จริงๆ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Performance ตัว Performance ราคาอยู่ที่ หมื่นแปดพันเก้าร้อย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน หลายๆคนก็จะบอกว่าก็มันก็ Fox Fox ก็คือ Fox ไม่ใช่ครับ ด้านในภายในไม่เหมือนกัน ถ้าสังเกตดูนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแอร์ปกติ แต่ฝั่งนี้มันก็จะมี อ่า setting ที่เยอะกว่านะครับผมด้านวาล์วด้านด้านหัวเนี่ยก็จะแตกต่างกัน แล้วก็มี adjust นะครับผมมี firm ก็คือตัวอันนี้เป็นตัว compression นะครับผมแล้วก็ตัวจะมีตัว อ่าล็อกล็อกก็จะมี สาม ชั้นนะครับ มี firm มี medium มี open แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับของ compression หรือว่า timing ในการกดลง ส่วนด้านล่างนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นของ rebound แล้วตัว Fox ตัวใหม่เนี่ยมันจะเว้านะครับมันจะเว้าตรงนี้ เพื่อให้ตัว cartridge จริงๆ ก็เหลือแค่นี้เองต้องนอกนั้นไม่ได้ใช้ มันก็เลยเว้าแล้วก็ให้ลดน้ำหนักลง ตัวนี้จะเป็นตัวเบาที่สุดของ โช้คเสือภูเขาเท่าที่คุณจะหาได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการ coating ที่เป็น Kashima coating ตัวนี้นะครับ ถามว่า สองหมื่นหกพัน แพงไหมสำหรับผมที่อยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับผม สองหมื่นหกพัน เอาไป coating หรือว่าถ้าเป็น coating ของ Kashima อยู่ในมอเตอร์ไซค์เนี่ยโช้คต้องอยู่หลักแสนนะครับสำหรับตัวออฟโรดอะไรต่างๆ ที่เอานำเข้ามาจากเบลเยียมหรืออเมริกา ตัวนี้ สองหมื่นหกพัน สำหรับผมเนี่ยผมว่าโอเคแล้วก็ไม่แพงนะครับ คุ้มค่าที่จะอัพแน่นอน เปลี่ยนโช้คโช้คเป็น Boost ร้อยสิบ แกน สิบห้า นะครับ ข้างหลังก็เป็นแกน หนึ่งสี่แปด นะครับ แกน สิบห้า ต้องเปลี่ยนล้อสินะครับ ต้องเปลี่ยนล้อเพราะว่าเดิมๆมันให้มาแค่ร้อยเดียว ถ้าคุณเป็น Boost แล้วคุณก็ต้องเป็น Boost หมดเลย Camp Pro SL มันใส่ Boost ได้ ก็เลยต้องจัดชุดล้อใหม่ ชุดล้อใหม่ตัวนี้มาใหม่เอี่ยมจาก Wish นะครับผมเป็นของเนี่ย Wish Builder Limited Edition นะครับผมนี่จะเป็น เอ็ม ที บี Series ยี่สิบเก้า นะครับผม ตัวนี้หน้าขอบกว้างขึ้น มันไม่เหมือนของเสือหมอบนะ มันจะกว้างแล้วมันเป็น tubeless ready ได้นะครับผมซี่เป็น Sapim น้ำหนักเพียง หนึ่งจุดห้า และให้ดูลายคาร์บอนครับ คือมันสามารถมองเห็นลายคาร์บอนได้เลย มันทำออกมาได้พรีเมียมมาก แล้วก็ลื่นไหลมากนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเราจะมาฟังกันอีกคลิปหนึ่งครับสำหรับตัวล้อชุดนี้ ล้อชุดนี้คาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักหายมาเกือบกิโล ตกอยู่ที่ หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับชุดล้อตัวนี้ฟังเสียงกันหน่อย ลื่นไหลลื่นไหลนะครับผมพรีเมียมมากๆ แล้วก็เปลี่ยนชุดล้อต้องเปลี่ยนตัว เดิมนะครับ เดิมๆก็จะเป็น เอช จี Hub เพราะว่ามันไม่มีลิขสิทธิ์ของ Microspline เราก็อัพเป็น เอ็กซ์ ที อยู่แล้ว เราก็ใช้สเตอร์ที่เป็น เอ็กซ์ ที ไปเลยนะครับ ผมเป็น Microspline เริ่มต้นที่ สิบ แล้วไปจบที่ สี่สิบห้า ฟัน อันนี้คือ Cross Country ที่ไปได้ทุกที่นะครับ เปลี่ยนล้อแน่นอนว่าตัวล้อเดิมๆ ไม่สามารถใส่ ดิสเบรกที่เป็น center lock ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเปลี่ยนดิสเบรกที่เป็น center lock ตัวนี้ เอ็กซ์ ที กับ Ultegra คล้ายๆกัน Ultegra จะมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็ดูแบบเรียบหรูมากกว่าอ่ะให้ดูฝั่งนี้ให้ดูฝั่งนี้นะครับมันจะดูแบบมีความเรียบหรู ถามว่าใช้ข้ามได้กันไหมเสือหมอบเสือภูเขา ตัว Ultegra ตัวใหม่กับตัว เอ็กซ์ ที ใช้ด้วยกันได้นะครับก็ต้องเปลี่ยนตัว Disc Rotor กันไปใหม่ นะครับก็จบกันไปครับสำหรับ คุยกันเล่นๆว่าจะปั่นอะไรดี แล้วก็ ปรึกษาเราเราก็แนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้ ก็จบไปในราคา เก้า ไปปลายนะครับ เก้า ไปปลายเกือบเกือบแสน เดี๋ยวได้ชุดนะครับกระติกน้ำขากระติกไฟไหม้ถึงแน่นอน สำหรับการ custom ขึ้นมาจากร้านปาล์มไบค์นะครับผมกับตัว Camp Pro SL เก้าจุดสอง ที่ท็อปที่สุด ที่เคยประกอบมา ครับลากันไปก่อนครับ สนใจสามารถปรึกษาปาล์มไบค์ได้นะครับผมก็มีหลายเรื่องตามความต้องการของคุณ ไม่ว่าจะเป็นถูกจะเป็นแพงก็สามารถปรึกษาเราได้ครับลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe นะครับ จะไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับจักรยานที่คุณชื่นชอบครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ